สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เลขปฏิทินจีน หนึ่ง มิถุนายน หกห้า เลขปฏิทินจีนงวดนี้ ส่องลุ้นโชคงวด หนึ่ง มิถุนายน หกห้า จัดไป สี่ ฉบับจุกๆ โค้งสุดท้ายก่อนการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ หนึ่ง มิถุนายน หกห้า สำหรับใครที่กำลังหาเลขเด็ด เลขโดนใจ บอกเลยว่าเลขปฏิทินจีนก็เป็นอีกหนึ่งเลขที่เหล่าคอหวยนำไปตีเสี่ยงโชค มาดูกันว่าเลขเด็ดจากปฏิทินจีนงวดนี้จะมีเลขใดบ้าง จัดเลย สี่ ฉบับแบบเต็มๆ โดยผู้ใช้ ติ๊กต็อก รายหนึ่งแชร์คลิปแบ่งปันเลขแนวทางจากปฏิทินจีน หนึ่ง มิถุนายน สี่ ฉบับให้ตีกัน โดยระบุข้อความว่าเข้าทุกงวดสลับกันออกเรียงปฏิทินไว้เหมือนเดิมตลอด โปรดใช้วิจารณญาณ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสนุก ดอทคอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ